เราไปเที่ยวลาวด้วยกันกับเพื่อนสนิทที่อาวุโสกว่านะครับพี่กิติ ซึ่งชักชวนกันไปเที่ยวที่ แม่น้ำซองเพื่อที่จะล่อง เรือชมธรรมชาติ เตรียมตัว นั่งเรือ ออกจากท่านะครับ เราก็ผ่านเมืองของ วังเวียงไปตามลุ่มแม่น้ำซอง ซึ่งยังมีร่องรอยของ การท่องเที่ยว ที่ดู แล้วน่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะโดยเฉพาะชาวต่างชาติ แม่น้ำซองนี่มีเสน่ห์มากก็คือเป็นแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวแต่ว่าความลึกไม่ค่อยเยอะมากนะครับ ก็คล้ายๆกับแม่น้ำปายของบ้านเรามีแก่งหินเป็นช่วงๆไป น้ำก็ตื้นนะครับสามารถเดินเล่นได้สบายๆเลย มีความสนุกตื่นเต้นและก็สวยงามกับหน้าผาที่สูงชันแล้วก็สถาปัตยกรรมที่ ธรรมชาติมากๆมีร้านอาหารร้านขายกิจกรรมต่างๆริมแม่น้ำตลอดสายเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวที่แม่น้ำซองแล้วไม่ได้ล่องเรือใครที่มาวังเวียงแล้วไม่ได้ล่องเรือชมแม่น้ำซองก็ถือว่าเสียโอกาสค่อนข้างมากนะครับเพราะว่า สองฟากฝั่งของแม่น้ำซองยังคงความเป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นวิถีชีวิตของการท่องเที่ยวแบบ ชนบทที่มีให้เราเห็น ได้อย่างสวยงามจริงๆ แล้วก็จบทริปแม่น้ำซองในวันนั้นไปด้วยความ สนุกสนานนะครับในช่วงเช้า เรามาต่อกันอีกที่นึงครับที่บูลากูนซึ่งทางเข้าก็จะมีร้านอาหารขาย นิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อรองท้องเวลาเข้าไป ลุยกันข้างใน ซึ่งบรรยากาศก็คือด้านบนจะมีถ้ำนะครับแล้วก็มีบูลากูนเป็นน้ำเขียวมรกต ที่เป็นสระนิ่งๆสวยงามนะครับจัดเป็น มุมนั่งเล่นแล้วก็ สามารถที่จะนำอาหารมาทานได้มีร้านอาหารขาย แล้วก็มีน้ำให้เล่นสามารถโดดน้ำดำน้ำเล่นได้ตรงนี้นะครับมีปลาสวยงาม คือบรรยากาศนั่งชิลๆได้สบายๆแบบไม่รีบร้อนสำหรับบูรากูน ซึ่งที่วังเวียงเนี้ยจะมีบูรากูนอยู่ประมาณ 3-4 ที่ เนื่องจากเวลาที่เรามาในรอบนี้เปรียบเสมือนกับว่าเราได้แวะเข้ามาชม เพื่อที่จะวางแผนในการที่ จะมาเที่ยววังเวียงนะครับซึ่งนักท่องเที่ยวบางกลุ่มเนี่ยก็จักรยานมาปั่นอย่างเช่นนักท่องเที่ยวไทยเนี่ย ชอบปั่นจักรยานก็เอาจักรยานปั่น มาจากหนองคายนะครับมีกาดตามมีรถ service ตามแล้วก็ขับมาเรื่อยๆเที่ยวแบบ slow life ได้เลยนะครับ หลังจากเที่ยวเสร็จเราก็ออกจากบูลากูน มีอาหารขายนิดหน่อยรองท้องนะครับ เพื่อที่จะกลับขึ้นรถแล้วก็จะเดินทางต่อไปรับประทานอาหารเที่ยงอีกที่หนึ่ง น้ำอ้อยคั้นสดๆนะครับ ไม่มีการปรุงแต่งเลย ร้านค้ายังเป็นเพิงหลังคามุงจากอยู่เลยนะครับ พื้นเป็นพื้นดิน แล้วก็ค้าขายกันแบบง่ายๆนะครับ ใช้เตาถ่านใช้วัสดุธรรมชาติเลย ได้น้ำเย็นๆขึ้นรถตู้เตรียมไปเที่ยวต่อครับ ถ้ำนางฟ้าก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดนะครับ เนื่องจากว่ามีแม่น้ำไหลผ่านแล้วก็มีสะพานแขวน เป็นไฮไลท์ที่สวยงาม สามารถถ่ายภาพได้สวย จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาล่องห่วงยางพายเรือแคนูกันเป็นจำนวนมาก เนื่องจากว่า ธรรมชาติค่อนข้างจะสวยมาก มีหาดทราย แล้วก็มีกิจกรรมค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มีการโรยตัวแบบ zipline ผ่านหน้าผาสูงๆนะครับ แล้วก็เดินเล่น ในบรรยากาศที่เขาตกแต่งค่อนข้างจะดี แล้วก็อำนวยความสะดวกค่อนข้างมาก เวลาเราเดินเข้าไปเที่ยวในถ้ำ ซึ่งถ้ำนางฟ้านี่ก็เป็นถ้ำที่เดินไม่ไกลมาก เป็นถ้ำขนาดเล็กที่เราสามารถจะเดินทะลุภูเขาออกไปได้ แล้วก็เป็นหินงอกหินย้อยสวยงาม มีการประดับประดาแสงไฟ ตลอดเส้นทางนะครับ เดินได้สบายๆ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือว่าคนสูงอายุ ก็จะได้เห็นความสวยงามของถ้ำที่ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยกล้าเข้าถ้ำเนื่องจากว่า มันดูอับชื้นมาก แต่สำหรับที่นี่เขาประดับไฟแล้วก็ทำทางเดินค่อนข้างสะดวกมากเลย ทำให้เราได้เห็นวิถีชีวิตของถ้ำของคนในสมัยก่อนที่เข้ามาอาศัยอยู่ในเนี้ยเพื่อหลบภัยหลบฝนหลบหนาว ก็จะเห็นวิถีคนถ้ำว่าสมัยก่อนเขาอยู่กันได้ แต่ตอนนู้นน่าจะมืดมากเลยครับ ตอนนี้เราได้เข้ามาค่อนสบายเลย มีทั้งบันไดราวจับเดินขึ้นลง ภายในถ้ำก็ไม่ได้เป็นที่เรียบนะ ต้องปีนป่ายพอสมควร บางช่วงก็แคบมาก ครับ ต้องเลาะออกไป ตามช่องที่รอยแตกของหิน จนทะลุออกมาได้อีกด้านหนึ่ง ก็เป็นการ adventure เล็กๆสำหรับทริปท่องเที่ยวลาวในครั้งนี้ได้รสชาติอีกแบบหนึ่ง เดินชมป่า ที่ยังสมบูรณ์ เดินไม่เหนื่อยครับ เดินนิดเดียว ใช้เวลาเดินสบายๆ ไม่ถึงกับเหนื่อยมาก เหงื่อซึมนิดๆนะครับ แต่ได้เห็นบรรยากาศที่เขา อำนวยความสะดวกให้เราค่อนข้างมากเลยสำหรับที่นี่ ก็มีอาหารขายเหมือนทุกที่ครับ อีกที่หนึ่งนะครับก่อนที่เราจะไปเราแวะทานอาหารกลางวันกันก่อนเติมพลังเพื่อที่จะเข้าไปที่น้ำตกกวางสี อาหารของที่นี่ก็ถือว่าอร่อยมากถูกปากคนไทยนะครับเพราะรสชาติใกล้เคียงกับทางอีสานของเรา เราเข้ามาที่น้ำตกกวางสี เอารถตู้มาจอดที่ลานนะครับ นักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่แต่ก็เริ่มมีมาแล้วหลังจากโควิด
มีเศษตังอะไรบ้างไหมคะแบงค์หมื่นแบงค์
2 ปีที่ผ่านไป เราได้มาเจอเพื่อนกลุ่มใหม่ นะครับ ที่ชอบการท่องเที่ยวผจญภัยเหมือนกัน หลังจากนั้นเราขึ้นรถกอล์ฟเพื่อเดินทางขึ้นสู่น้ำตกกวางสีครับเส้นทางจะเป็นเขาค่อนข้างชัน แล้วก็ผ่านหมู่บ้านเล็กๆขึ้นไปที่น้ำตกเรา ก็สะดวกดีนะครับเราได้บรรยากาศในการขับรถไฟฟ้าขึ้นไป ความเงียบของรถ กับ ธรรมชาติ ป่าเขาแคบๆทำให้เรา ผ่านหมู่บ้านไปอย่างสงบเงียบไม่มีเสียงรบกวนนะครับ ถ้าเกิดปล่อยให้รถขึ้นมาหลายๆคันเนี่ย ก็น่าจะ มีปัญหากับชาวบ้านแถวนี้แน่นอนเนื่องจากอาจจะมีควันมีการเร่งเครื่องแรง ได้ บางคนก็เดินลงเดินขึ้นนะครับก็ได้ชิลๆไปเรื่อยๆแต่ของเราเนี่ยด้วยเวลาที่จำกัดเราอาจจะต้อง ใช้รถกอล์ฟเพื่ออำนวยความสะดวกในการที่เราจะต้องทำเวลา เนื่องจากว่าเรามาแค่3 วัน2 คืน
เลยใครจะลอยดอกก็ลอยเลย
ถึงต้องใช้เวลาค่อนข้างเร็วหน่อย น้ำตกกวางสีเป็นน้ำตกสูงที่มีตกมาจากช่องเขาด้านบน ตกลงมาเป็นเขาหินปูนนะครับลงมาก็เป็น แอ่ง ที่สามารถเล่นได้แต่ว่าเขาไม่ให้เล่นตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นมุมถ่ายรูปแล้วก็ด้านล่างถึงจะเล่นได้ มีอาจารย์ จากมหาลัยของประเทศไทยมาทำการรีเสิร์ชเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของลาวเหมือนกันในลุ่มน้ำโขง ก็เก็บข้อมูลเพื่อพัฒนาการท่องเที่ยวเพื่อจะจอยกันสำหรับประเทศไทยกับประเทศลาว เพื่อให้มีความปลอดภัยและมีความน่าสนใจมากขึ้นในลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ หลังจากที่เราชมน้ำตกกันสักระยะหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็เตรียมตัวนั่งรถกอล์ฟลงไปด้านล่าง ก็ได้เห็นแหละครับไม่ได้เล่นแต่ก็ได้เห็น บรรยากาศที่ โดยรวมๆสำหรับทัวร์ที่มีเวลาน้อยแบบนี้แต่บอกตามจริงเลยว่าถ้ามีเวลาจริงๆน่าจะมาพักที่ลาวสักอาทิตย์หนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตวิถีแบบ slow life ไปเรื่อยๆผมคิดว่า น่าจะมีความสุขแล้วก็ได้เก็บรายละเอียดมากกว่านี้ในมุมเล็กๆน้อยๆของพื้นที่ชนบทของบ้านพี่เมืองน้องของเรา ที่อยู่ห่างไกลเรียกว่าอยู่ในชนบทเลย บนเทือกเขาสูง ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับเมืองไทยก็อยู่แถวๆจังหวัดน่านแหละครับ สุดท้ายก่อนที่เราจะกลับเมืองไทยครับเราก็แวะทานอาหารที่ร้านอาหารซากุระ ซึ่งเป็นร้านอาหารที่บรรยากาศดีมากเลยติดกับแม่น้ำ ไหลเอื่อยๆ มาเรื่อยๆตื้นๆนะครับมีคนล่องเรือล่องแคนูล่องห่วงยางมาเรื่อยๆอาหารก็เป็นอาหาร
มะเขือเกลือบักอึ
มีส้มตำมีอาหาร
โอ้ยคนตำสวยด้วย
เป็นแนวลาวแท้ๆซึ่งบางคนอาจจะไม่ถูกปาก
อันนี้อร่อยใหม่ๆกรอบ
แต่ โดยส่วนใหญ่แล้วก็ถือว่าอร่อยถูกปากหลายๆคนนะครับ เมนูเราไม่เคยเห็นเลยแต่ว่าเขาทำค่อนข้างจะกลมกล่อมดีเหมือนกัน ระหว่างทางเราเจอกลุ่มของ Big Bike BMW ซึ่งเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ ก็เลาะมา เวียงจันทร์วังเวียงหลวงพระบางแล้วก็คงจะเข้าที่จังหวัดน่าน แล้วก็ตีกลับกรุงเทพอีกทีหนึ่ง หลายคันครับ BMW กลุ่มนี้ พอเราทานข้าวเสร็จเราก็เตรียมตัวเดินทางกลับผ่านตม.ชายแดน แล้วเตรียมขึ้นเครื่องที่สนามบิน
ไป เวียงนั่งเครื่องบินมาที่อุดรแล้วก็1คืน
หนองคาย สรุปแล้วเราใช้เวลาไปเที่ยวครั้งนี้ก็คือ3 วัน
แล้วกลับไปนอนที่วังเวียงอีกคืนหนึ่ง
2 คืนนะครับเป็นเวลาสั้นๆ ก็ได้เก็บความประทับใจมาฝาก เพื่อนๆ ได้ดูกัน อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ถ่ายเองตัดเองตัดต่อใช้โปรแกรมอะไรแบบนี้ยังไม่ค่อยชำนาญมากแต่ว่าอยากจะเก็บภาพไว้แล้วก็ เอาไว้ดู ในภายภาคหน้าครับขอบคุณครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ